Catch a Monster ว้าว มังกร3หัว โอเคเข้ามาแล้ว เลเวล1มีดัมมี่วิ่งตาม1ตัว เหมือนจะต้องไปตามลูกศร อะไรอ่ะ คลิกเข้ามา เฮ้ย ตีกันแล้ว เดี๋ยว <laughs> ตีกันเลยอ่ะ แค่คลิกก็ตีกันเลยอ่ะ อ้าว แล้วทีนี้กดอะไร กด E ใช่เลย โปเกมอน ใช้ ก็จะมีมอนเดินตามเหรอ นี่ไง เป็นน้อนสีเขียว โอ้ มีหลายตัวเลย 1 2 3 3 ตัว แต่ว่าเราเอาแค่ตัวเดียวพอ โซนนี้มีอะไร มันคืออะไร มันคือมังกรเหรอ หรือมันคือกบ ไม่น่าใช่กบ ต่อสู้ไป อีกต่อสู้ไป นี่ ลุมตี เรากำลังดูภาพ monster ลุมตีกัน Very good มอนผมจะตายแล้ว ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม โอเค ไหว กด E ได้มาแล้ว อันนี้เขาให้เรากด return คืออะไรหรอ return คือกลับมา เป็นการฮิวใช่ไหม น่าจะเป็นการฮิว Index เป็นเด็กที่เรายังไม่มี โอ้ มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่เหมือนไอ้ตัวพวกนี้มันจะไม่ใช่โปเกมอนนะ เราต้องเรียกมันว่าอะไร ช่างมันผมเรียกโปเกมอนแล้วกัน มาโซนนี้ ว้าว นี่มันมอนพืช ชื่ออะไรอ่ะ ทีโม battle เลย เรียบร้อย เลือด 194 ไหวไหมเอ่ย เรียบร้อย กลับบ่อแฮะ เหมือนเราจะไม่ไหว เพราะงั้นเราต้องฮิวก่อน เพราะงั้นผมจะมาตบ นี่เลย จัดการมันลูก เก็บกด E ด้วย เสียของ มาตีพวกนี้ต่อ เพื่อการเพิ่มเลเวลที่ดี อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย กด E You picked it คืออะไรหรอ เดี๋ยวผมต้องลองกลับดูก่อน ฟักไข่เหรอ อ๋อ ฟักไข่ select ไป รอ 28 วิ เหลือ 3 วิ 2 1 กด E ว้าว ดัมมี่เหมือนเดิม <laughs> <laughs> ดัมมี่เหมือนเดิม very good โอ้มีดัมมี่เข้ามาในเด็กแล้ว ว้าย เจอใครอีกแล้ว ที่เดิมเลยอะ <laughs> มันล็อกปะเนี่ย เก็บเลยครับ รออะไร ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอลองกับต้นไม้หน่อย ขอลองกับทีโมหน่อย อุ้ยเราตีทีโมเข้า อุ้ยเราได้ทีโม สบาย เลือดเหลือ20แล้ว ไวจัด แล้วก็เก็บ ทีโมของฉัน ระดับดี ใช้เลย ลุยด่านต่อไป โอ้โห ตัวนั้น เดี๋ยวนะ ตัวนี้เลเวล โอ้โห เลเวล1 damage 2,000 โอ้ เอาตายเลย <laughs> ตายเลย เอานี่ เราเลเวล5แล้ว เราใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้ ถ้าให้ดีเราควรเป็นทีโมทั้งตี้ เพราะว่าเราจะได้ชนะธาตุพืช เอ้ย ชนะธาตุน้ำ ธาตุพืชเฉยยังมึน ว้าว ตี้ทีโม very good ได้เวลาฟาร์มเวล เรามีทีโมเราก็ต้องฟาร์มเวลกับทีโม ตูม ตูม นี่มันแก๊งโยนหินนี่หว่า สุดยอด นี่มันแก๊งโยนหินนี่หว่า อุ้ยตัวนี้ อยากได้ อยากเก็บไปในคอลเลกชัน จัดการมันทีโม สวย เก็บเลย เออทีโมเราตายไปหนึ่งตัว แต่ไม่เป็นไร เรายังไหวอยู่ พื้นที่นี้ได้เวลามาลุยแล้ว จัดการตัวนั้นเลย ลูกพ่อทั้งสามยิงมัน เข้าไหมโห เหมือนจะไม่เข้า <laughs> เหมือนจะไม่เข้าแฮะ ครึ่งหลอดแล้ว สู้ๆลูก ครึ่งหลอดแล้วลูก สู้ๆ ต้องจับไปได้โอ้เหลือ2ตัวแล้ววะ ไหวปะวะ ไหว ไหว ไหวแหละ ไหวแหละ เอาไงเหลือ300เอาตาย1ตัว ไม่น่าจะไหวแฮะ ในเวลากลับไปฮิวเหมือนเดิม วนลูป กด E เพื่อเปิดไข่ ขอดี เหมือนจะไม่ได้ดีๆแฮะ ไม่เป็นไร ใส่เพิ่มไปอีกฟองหนึ่ง แล้วก็ไปกัน โหลด เพื่อที่เราจะได้เลเวลเพิ่ม เราต้องมาตีพวกนี้ก่อน ตีทีละตัวไปเลย ดอกเดียวตายอย่างโหด ขอสักเลเวล15แล้วกัน ค่อยลุย จัดไปตัวนี้ โป้ม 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 สวย ตัวนี้จัดไป เลือด500 ดูสิ จะตีนานไหม เลือด500อุ้ยชนะชิวเลย ชนะชิว ชนะชิว เก็บก่อน เก็บก่อน ไหนๆก็มาเจอตัวแรกแล้ว เอาซะหน่อย รอบนี้มาแก้มือ อุ้ยแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วอ่ะ ถือว่าไวอยู่นะ จัดการมัน มันชื่ออะไรอ่ะ พัฟฟุพุฟฟุอุ้ย ชนะ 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 สวย ชนะ level up เลย เก็บเลย ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง จัดการมันเลย ลูกพ่อ โอ้โห รอบนี้เลือดลดไวมาก 900 แล้ว ครึ่งหลอดแล้ว โหดจัด รอบนี้เหมือนจะไม่ตายสักตัวหรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไง รอบนี้ไม่ตายสักตัว very good 2ตัวแล้ว จะครบตีหนึ่งแล้ว ขอให้ติดนะ 75% ขอให้ติดนะ โอ้ ไม่ติดแฮะ ไม่เป็นไร เรารอรีเลือด แล้วเราจัดการตัวนู้นเลย เฮ้ย ตัวนี้อยู่ดีๆก็โผล่มา งั้นจัดการเลย เรียบร้อย ทีโมจัดการมัน ทีโม อย่าตาย สวย ติดเถอะ ติดเถิดหนา อ๋อ เรียบร้อย ไม่ติดครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้เรามีอีกตัว แต่ว่าเราต้องรอเลือดก่อน ถ้าเลือดเราไม่เต็มเนี่ย เราอาจจะแพ้ได้ โอเค เลือดเราเต็มแล้ว ผมว่าเราชนะแบบว่าชิวๆเลย เก็บไปเลย รีบๆตายให้ฉันได้แล้ว ฉันจะเก็บนายเข้ามาในเด็กของฉัน เจ้าแพนกวินน้อย ตุ้ม ตุ้ม ตาย ตาย อุ๊ย แต่ตัวเราตายไปตัวหนึ่งแฮะ งั้นขอร้อง ติดเถอะ สวย ติดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตี้เพนกวิน เพนกวิน3ตัวบาท โคตรเท่ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ ใครอยากเล่นไปเล่นตามได้ อันนี้ปกเกม Catch A Monster ไปละ เจอกันครับผม ก่อนจะไปอย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ